เตือนภัยมิจฉาชีพมามุกใหม่กันนะครับ รอบนี้เนียนกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็น่ากลัวกว่าเดิมเยอะด้วยนะครับ รอบนี้มิจฉาชีพแบบพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกนะครับ โดยการใช้โปรแกรม เอ ไอ นะครับ แปลงเสียงเป็นคนในครอบครัวแล้วนะครับ ซึ่งในข่าวล่าสุดที่ผมฟังมาเนี่ย คุณลุงเนี่ยกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่นะครับ อยู่ๆก็มีเบอร์แปลกๆเนี่ยโทรเข้ามานะครับ แล้วก็รับสายนะครับ ปรากฏว่าเป็นเสียงของลูกสาวครับ ประมาณนี้เลยครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลพ่ออยู่ไหน
ก็เดินอยู่ข้างนอก
อ๋อไม่หนูโทรหามีเรื่องจะให้ช่วยแป๊บหนึ่ง
อ้าวว่ามา
ออกมาเอาของของไงแล้วเงินมาไม่พอว่าจะขอยืมพ่อก่อน
โอ้มาดิเท่าไรลูก
มันพ่อมีถึงหมื่นไหม
นี่
มันขาดอยู่สามหมื่นแปดไง
โอเคสามหมื่นแปดเดี๋ยวพ่อโอนให้นะ
เดี๋ยวหนูเอาบัญชีให้เพราะว่าเดี๋ยวหนูให้พ่อโอนจ่ายให้เลย
ใช่ลูกสาวจริงนะ
ใช่หนูอยู่ร้านเขาแล้วไงลืมเอาโทรศัพท์โอนตังมา
ลูก
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งคุณลุงเนี่ยไหวพริบดีมากเลยครับ มิจฉาชีพเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรไม่รู้นะครับ แปลงเสียงเป็นเสียงของลูกสาวคุณลุงนะครับ แต่การพูดจาเนี่ยคุณลุงจับพิรุธได้นะครับ รู้ไหมครับ คุณลุงถามมิจฉาชีพว่ายังไง แล้วมิจฉาชีพถึงจนมุม ลองฟังดูครับ
เดี๋ยวหนูเอาบัญชีให้เพราะว่าเดี๋ยวหนูให้พ่อโอนจ่ายให้เลย
ใช่ลูกสาวจริงนะ
ใช่หนูอยู่ร้านเขาแล้วไงลืมเอาโทรศัพท์โอนตังมา
หนูเกิดวันที่เท่าไหร่
ตอบไม่ถูก
ฮัลโหล กิ๊ก ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อเอ๊ะอยู่ไหน
หนูเกิดหนูเกิดวันที่เท่าไหร่
อ้าวพ่อจำไม่ได้เหรอ
อ้าว
ผมฟังคลิปจนจบเนี่ย คุณลุงไหวพริบดีมากเลยนะครับ คิดดูว่ามิจฉาชีพเนี่ยใช้โปรแกรม เอ ไอ ปลอมเป็นเสียงลูกสาวคุณลุงนะครับ แต่คุณลุงก็ยังจับพิรุธได้นะครับ ทีเนี้ยมานั่งคิดกันอยู่ว่า ถ้าพี่ป้าน้าอาไม่ได้เจอลูกหลานนานๆ แล้วอยู่ๆมีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาบอกว่าเป็นลูกหลาน แล้วใช้วิธีนี้ว่ากันจริงๆเลยนะครับ จะเสียหายกันอีกเท่าไหร่ครับ ก่อนนั้นเนี่ยผมทำคลิปเตือนภัยหลายๆคลิปไปนะครับ จนผมคิดว่าผมอะรู้มุกมิจฉาชีพอะจนเกือบหมดแล้ว จนมุกเนี้ยผมอึ้งเลยนะครับ แค่พูดผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยแอปบางตัวนะครับ ก็สามารถแปลงเสียงไปเป็นคนในครอบครัวเราได้แล้วนะครับ แค่มีต้นแบบเสียงนะครับ ก็แชร์กันไปนะครับ เตือนภัยกันนะครับ ให้พี่ป้าน้าอาได้รู้กันนะครับ และสำหรับครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีป้องกันและเตือนภัยด้วยแอปพลิเคชัน ที่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าเบอร์ที่โทรมาเนี่ยเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ติดตามสาระดีๆเอาไว้ได้นะครับ